เส้นเหลืองริมถนนเส้นเหลือง
ไม่ใช่หลอน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันวิ่งกลับมาทางเส้นเหลือง
เสียงเอ้ยเสียงปืนใคร
ไม่ได้ยิน
อ้าวหลอนโทษโทษโทษ
สัตว์นี่ถ้าตายมันจะหายไปเนี่ย
หายหายหาย
โอ้เป็นไงถือกิ่งไม้ไล่ฟัน ถือกิ่งไม้ไล่ยิงฟันอะไรล่ะโอ้พี่แจ๊บเมาเมาเมาจัดดีนะกินไปแค่แบบคำเดียวอ่ะ เออหลอนอีกแล้ว กำลังจะวาร์ปกลับ
เอาพี่จะยิงทำไมอ่ะ อ๋อวับจับเหรอ
โอ้ยมีเสียงผี
สอง
เออกูขึ้นยานอีกแล้ว ตุก ตุก ว้า
เสียงของอะไรวะเนี่ย สองแก๊งแก๊งอะไรวะ
เอ้ายังไม่หาย
นะ
เฮ้ยพวกพี่ดูดิผีตัวเล็กมันลุมตบผมอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
ว่ะ
เห็นแล้ว
ทุกคนก็พูดกันเสร็จแล้วเต้
ซอมบี้น้อย
พี่ต้นผมมีรัง
นุงนุง
เอเคแล้ว
นุงนุง โอ้ยนกบินมาเกาะไหลด้วย
โอ้ยเชี่ยเป็นฝูงเลยสัตว์
เป็นฝูงเลย เชี่ย
ถ่ายถ่ายไว้ปะเนี่ย
ตายโยซอมบี้น้อย <laughs> คือซอมบี้น้อย
ว่า
เฮ้ยพวกพี่เห็นผีอย่างผมปะวะ
เห็นนะ
<laughs>
อ๋อไม่ถึงนี่เนี่ยนะ
เอ้ยนุ่ง <laughs> เมา ปล่อย ปล่อยพี่ไปเถอะน้องไม่ไหวแล้วน้องเอออย่าลุมพี่เลย
พี่ต้น แดง
โอ้ยเตะเอาเฮ้ยมันเตะผีได้ด้วยว่ะโอ้ยแต่โอ้ยอีอาร์จัด <laughs> มาดิ มาเลยพวกผีมา
เนี่ย
มา
สีม่วง
หวด
สี
หวดหวดเลย
เนี่ย
หวด
ก็บอก
เมา พี่ต้นผมฆ่ามันได้พี่ยัง
ว่าพี่เป็นล้าน
ไอ อืม
ตัวเลย
เอากล้วยไปแดก
บ้านเราก็ไม่ต้องใช้ถุงมือไม่ต้องไปหาก็ได้ปะวะ
ใช่เราไม่เลทอยู่แล้วพี่เราไม่มีคนงัด ตอนนี้เราขาดตำแหน่งมืองัดจากบุรีรัมย์
ไอ้แบงค์เล็กไง
ไปยิง
ผมยิง
เฮ้ยพี่แบงค์เล็กเขาทำธุรกรรมของพวกผมไปแล้วพี่อยา พี่หนึ่งเขาอยู่ไหมเนี่ยตอนที่
อยู่ อยู่
ไม่หมายถึงตอนที่ผมโดนเนี่ยไอ้แบงค์เล็กทำ
ก็ตอนโดนน่ะพี่หนีไปนอนก่อนคืนนั้นน่ะ
เออแล้วยังไปถามหาน้องเขาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ
กูนะ
อัดไว้ก่อน
ลังหนึ่งเป็นทูบล็อกลังหนึ่งเป็นไขควงไง ถูกคนดังมึงได้ นั่นแหละพี่ไปหาล็อกมาล็อกเพื่อน
ก็มีกันสามคนทำไมมันยิงแปลกๆวะ
เมื่อกี้น้ำยังออกอยู่เลย
อ๋อปาระเบิดไม่ได้วะ อุ้ยโอ้ยโดนกับ โอ้ย โอ้โห ร่วง
พี่เหรอ
Quick Scope เดี๋ยวนี้จับเสียงระยะไกลไม่แม่นแล้ววะ
อย่างนี้ไปปั๊มแบเรตที่ บีศูนย์ครับ
You have fifteen seconds left.
ยังไง
หน้าคิวบ็อก บี ศูนย์ไงที่พี่เคยได้สองกระบอกพร้อมกันน่ะ
Ten, nine,
อืม
eight,
อ่าไปปั๊มแบเรตตรงนั้นเลยดีกว่า
seven, six, five, four, three,
ไม่ได้หรอกพี่แบงค์
two,
เซิร์ฟเป็นที่เต็มกล่องอะ
one. Game over.
อ่าเดี๋ยวเอาล็อกเอาโอ้
มันแอดมินพี่คนที่พิมพ์มา
เฮ้ยนี่ไงน้ำมีน้ำแดกแล้ว
มาเลยนอน
โอ้
สิบสองธงไง สิบสองธงนาทำเป็นเล่นไม่ได้
อืม
พวกชาวบ้านยังเป้
พี่พี่เมย์ใกล้ความจริงแล้วพี่
เป้ได้นอนเลย เรื่องเรื่องอะเป้ได้นอน
อืมใกล้เลย ตอนนี้เกือบเต็มกล่องแล้วทูบ็อกอะ
ภารกิจ
ๆนี่ไง
พี่ตรงนั้นมันสว่างพี่ ตรงที่ตั้งของอะ
สว่างแล้วเหรอ
มันแก้มาตั้งนานแล้วพี่
ไม่ไม่
โอเค
เชื่อ
แรก
ไอ้เหี้ยยิงมาตรงไหนวะ
ใครคือโจ๊กเกอร์เกมวะ
คือ พี่คิดว่า
อ๋อรู้แล้วจะไปหากระโปรงกระเป๋าหมู่บ้านเล็กๆแบบยังไงก็ได้
หลอนๆนี่ไม่รู้กลัวเขาจะเข้าไปใน เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยกู
อุ้ย ทำไมศพมันปลิวโหดจังวะ
ต้องเป็นที่เอเชียนะ
Seven, six, five, four, three, two, one. Game over.
ตรงไหนวะอยู่ไหนวะแม่งมองไม่เห็นละมันบัง เอเชีย อยู่ตรงไหนวะสี่สิบเอ็ดมันไม่ขึ้นแล้วอะ
ก็อยู่ขวามือ
ก็ขนาดผมหาอยู่ขวาไม่เห็นมีขึ้นเลย
ฮะ
ไม่มีนะสี่สิบเอ็ดคน ไม่ขึ้นนะ
ขึ้นดิพี่ผมยังเห็นอยู่เลยอย่าบอด
เซิร์ฟเอเชียวอล สี่สิบเอ็ด
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอันนี้เนี่ยนะอยู่ข้างล่างแอดมินนะ
อ๋อต้องเข้าที่ welcome ก่อน ต้องเข้าที่ welcome นี่ถึงจะเห็น
อ๋อพี่ยังไม่ได้นี้ใช่ไหม
มันเข้า welcome เข้า welcome แล้วมันจะเห็นสี่สิบเอ็ดคนโอเค เอาไงดีวะแจ๊บเราจะยังไงดีอะจะเงย
ครับ
เราจะรอ อ้าวเฮ้ยเมกไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
แล้ว ผมกำลังฝังของพี่แล้วผมก็จะไปนอนเหมือนกัน
โอเคความคิดดี พี่จะฝังเซิร์ฟที่โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ ฝังตรงนี้แหละ เอาตัวเองไปซ่อนไว้ตรงนี้ก่อน
ไม่อยู่นั่นแหละโรงโรงนมอะโรงงานนม
โอเค ปีสองโรงงานนมเหรอ
เอสองพี่
เอส
ทำทำ
เอส
ที่เซิร์ฟหนึ่ง จะได้นอนพักที่
ผม ใช่ผมสายไม่ได้แล้วเมื่อวานตั้งแต่เมื่อเช้าสายแล้วสุดท้ายแล้วสายทุก
ไปแล้ว
โอเคเจอกัน
โอเคเราเราอย่างน้อยเรามีเซิร์ฟเล่นกันละ
อ่า ใช่
เราจะได้เล่น
ล่าหวยพวกนี้อยู่
ออกก่อนผมออกละ
เออ
อีเวนต์เหรอเต้
ใช่
โอเค ไปละเต้เจอกันพรุ่งนี้พี่ต้นเจอพรุ่งนี้ครับ
ผมเล่น นี่ผมเล่น
โอเคพี่
นี่ผมเล่นเกม SCUM โดยที่ผมเปิดเกมบอลทิ้งไว้เนี่ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยดีไม่แหลกดีไม่นี่โอเค
ไปละ
ครับ
เอา เอาโดนเตะออกจากเซิร์ฟเฉย